เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวานนี้พูดกันถึงเรื่องตปุตตะและภริกะสองพี่น้องพ่อค้า เดินทางมา ผ่านทางพระพุทธองค์ประทับอยู่ เทวดาซึ่งเคยเป็นญาติกันมาก่อน ก็อยากจะให้ตปุตตะและภริกะนี้ ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะได้ พรอันประเสริฐที่สุด ก็แกล้ง ทำให้ขบวนเกวียนนั้นติด เดินไปไหนไม่ได้ก็บวงสรวงกันใหญ่นะ ทำพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้เคลื่อนไปได้เถอะ เทวดาผู้เป็นญาติอดีตผู้เป็นญาติก็ปรากฏกาย บอกว่าโน่นน่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่โน่นน่ะ ท่านจงไปหาสิ พร้อมกับถวายสัตตุก้อนสัตตุผง ให้เสวย แล้วก็ประกาศเข้าถึง เป็นปฐมอุบาสก คู่แรกในศาสนาเลยนะ เป็นปฐมอุบาสกคู่แรกของพระพุทธศาสนา แต่ว่าไม่ถึงพระรัตนตรัย ได้แค่สองก็คือพระพุทธและก็พระธรรม เพราะตอนนั้นพระสาวกสงฆ์ยังไม่ได้บังเกิด เมื่อถวายเสร็จแล้ว ก่อนจะจากลา ก็แหมเนาะช่างกล้าตาปุสาและภริกาในช่างกล้า ขอสิ่งที่อันจะเป็นที่ระลึกให้ได้นึกถึงพระพุทธองค์ได้สักอย่างไหม พูดอย่างนี้ก็ พระพุทธองค์ก็ทรงใช้มือเนี่ยลูบไปที่ศีรษะ เกศาติดออกมา8 เส้น เกศาของพระพุทธองค์ได้เขียวเป็นนิลเหมือนปีกแมลงทับนะเขาบอกในบรรยายในนี้นะ เหมือนปีกแมลงทับ หลุดออกมา8 เส้นแล้วก็มอบให้ไป ก็บอกว่าเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เส้นหนึ่งอยู่ในเมืองพญา สี่ เดี๋ยว จำไม่ได้เอาเป็นว่าอยู่ในบนโลกมนุษย์เนี่ย เดี๋ยวค่อยๆเล่าไป <laughs> เดี๋ยวค่อยๆนึกลำดับไปนะอยู่ แต่ที่แน่ๆเลยอยู่ที่ เมืองชเวดากองอยู่ที่เจดีย์ชเวดากอง คือตปุตตะและภริกาที่เป็นคนชาวชเวดากอง ขอได้ไปก็เดินผ่านไปพญานาคก็ขอไว้นะพญานาคก็ขอแบ่งไว้ และเจ้าเมืองที่ผ่านทางก็ขอแบ่งไว้แล้วก็ยังเหลือไปที่ชเวดากองนั้น4เส้นหรือประมาณอะไรไม่ทราบนะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเนื้อความข้างในของเขานี่ก่อนตปุสะและภริกะ พาณิชย์ทั้งสองจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระ ผู้ทรงพระภาคเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองนี้ถึง ซึ่ง พระบรมครูเป็นที่พึ่ง ถึงซึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่ง และพระพุทธองค์จะทรงทราบว่า ข้าพระบาททั้งสองนี้เป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพระองค์ก็ตั้งอยู่ใน ปานุเปต เปตสรณคม ตราบเท่า ถึงทำลายชีพ แล้วก็ ทูลขอสิ่งอันใดอันหนึ่งซึ่งควรจะอภิวาทนาการจำเดิมแต่วันนี้ต่างองค์พระชินสีสืบไปในภายหน้า สมเด็จพระศาสดาก็ทรงยกพระทักษิณหัตถ์ขึ้น ปรามาสเหนือพระอุตมังคสิโรธ ลำดับนั้นอันว่าพระเกศธาตุทั้ง8เส้น ก็มีสีดุจแก้วอินทนิล และปีกแมลงภู่ มิฉะนั้นดุจสีดอกอัญชัน อัน อุมมานปุปผาชาติ ก็หล่นลงประดิษฐานในฝ่าพระหัตถ์ แค่มือรูปเนี่ยแหละนะสีของเขาก็อย่างที่ว่านี่แหละนะเหมือนดอกอัญชันนะแม่สีมันสวยอ่ะนะ ประกอบด้วยประสาทสมนัตครุวนา จึงโปรดประทานพระเกศทั้ง8นั้นแก่พาณิชย์ทั้งสองพาณิชย์ทั้งสองรับพระเกศธาตุ ประกอบด้วยประสาท สมนัตครุวนาดุจได้โสรสสงฆ์ ด้วยอมฤตรสวารี ถวายอภิวาททูลลาพระนราสภมุนีแล้วก็หลีกออกไปจากที่นั่นในการนั้นพาณิชย์ทั้งสองได้เป็นปฐมอุบาสก ในศาสนาตั้งอยู่ในทเววาจิกสรณะแค่สองสรณะเขาเรียกทเววาจิก ได้แค่สองสรณคม ถึงซึ่งพระพุทธสรณะ พระธรรมสรณะแต่สองประการเท่านั้นเหตุเพราะอริยสงฆ์ยังไม่ได้บังเกิดขึ้นในโลก บางพระอริยสงฆ์ยังไม่ได้บังเกิดขึ้นในโลก แต่ตัปปุสสะและพลิกะนี่เป็นอุบาสก คู่แรก เป็นอุบาสกคู่แรก แล้วจากนั้นก็เสด็จไป กลับไปประทับที่ต้นไทรดังเดิม ใคร่ครวญพิจารณา ว่า ในโลกนี้นี่ยังจะมีใครที่จะเป็นครูเป็นผู้มีคู่ควรที่จะเป็นครูบาอาจารย์ของเรา บ้างหรือไม่หนอ คือว่าตั้งใจจะไปขออาศัยเขาอยู่ในสำนักอ่ะ จะไปตั้งใจว่าจะขอไปอยู่ในสำนักของอารามนั้นของอาสมนั้นของลัทธินั้นเนี่ย เมื่อไปอยู่ก็จะต้องเขาก็จะต้องเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหม แต่เมื่อใคร่ครวญแล้วมันไม่มีใครที่จะเป็นครูบาอาจารย์เราได้ นอกจากโลกุตตรธรรมเท่านั้นที่จะเป็นครูบาอาจารย์เราได้พิจารณาอย่างนี้ก็โอ้ ไม่ไปแล้วนะ <laughs> ก็นั่งทรงใคร่ครวญพิจารณาดู อยู่ที่ใต้ต้นไทรอัชปารนิโคต ในการนั้นสมเด็จพระผู้ มีพระภาคก็เสด็จจากร่มราชายตนะพฤกษ์ กลับไปทรงนิสีธนาการณ อัชปาลนิโครธรุกขมูล แล้วทรงพระพุทธปริวิตกว่าธรรมดาว่าบ่ มิได้มีที่เคารพนบนอบต่ำตน ได้ชื่อว่าอยู่เป็นทุกข์ และตถาคตจะไปสำนักสมณพราหมณาจารย์ผู้ใดก็จะ ได้กระทำเคารพนับถือสักการะบูชาอาศัยสำนักอยู่ในวันนี้ แล้วกลับทรงพระพุทธดำริใหม่ว่าเมื่อตถาคตมีศีลขันธ์มีสมาธิขันธ์มีปัญญาธิขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์ยังบ่มิได้ บริบูรณ์ก็ควรจะไปทำความเคารพ นบนอบนับถือสักการะบูชาอาศัยอยู่ในสำนักสมณพราหมณาจารย์ผู้อื่น เพื่อจะบำเพ็ญเพียรเสียซึ่งเล่าเรียนเพื่อปฏิบัติในอภิสมาจาร จาริกวัตรทั้งปวงมีศีลขันธ์เป็นอาทิ และการบัดนี้ตถาคต ก็ มีอัตตจริยาทั้งปวงตั้งแต่ศีลขันธ์เป็นต้น บริบูรณ์ในสันดานพร้อมสิ้นแล้ว บ่ไม่ได้เล็งเห็นบุคคลผู้ใดในมนุษย์โลก กับทั้งเทวโลกและพรหมโลก แต่บรรดาสมณพราหมณาจารย์เทพยดามนุษย์อันสมบัติเป็นสัตว์จะจัดหาผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งจะบริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิปัญญาและวิมุตติธรรมกับทั้งวิมุตติญาณทัศนะ คุณจะยิ่ง กว่าตถาคต และตถาคตจะได้กระ ทำเคารพนับถือสักการะบูชา อาศัยอยู่ในสำนักบุคคลผู้เดียวผู้ใดอีกเล่า บ่มิได้มีแล้วทั่วทั้งไตรภพพิฉะนั้นควรตถาคตจะกระทำสักการะบูชาเคารพ นับถือพระโลกุตตรธรรมในตถาคต ตรัสรู้แทนครู และอาจารย์จึงจะชอบ ก็ปรากฏว่าพิจารณาแล้วไม่มี สำนักใดที่จะเป็นครูบาอาจารย์ของพระองค์ได้นอกจากโลกุตตรธรรม เท่านั้น จึงไม่ไปและไม่ไปสำนัก ครูบาอาจารย์สมณาจารย์ ศาสตราจารย์ทั้งหลายในลัทธิต่างๆในขณะนั้นไม่ไปแล้ว นอกจากโลกุตตรธรรมเท่านั้นที่จะเป็น ครูบาอาจารย์ของพระองค์ใคร่ครวญอย่างนี้แล้ว ก็เข้า10 นาทีพอดี วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ จึงจะค่อยมาพบกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านใหม่ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร